สวัสดียามเช้าครับผมอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งซิ่งซิ่ง วันนี้เดี๋ยวเราจะไป รับ มาดูครับว่าเราจะไปรับใครนะครับ ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องไปรับเขานะครับ มาดูครับ ว่าไปรับใครนะครับ น้ำมันก็ไม่มีครับโอ้โห เรียบร้อยทำความสะอาดรถเสร็จเรียบร้อยครับเมื่อเช้า ผม ทำความสะอาดพวกพรมนะครับ เอาออกไป สะบัดอะไร <laughs> รถสกปรกมากตอนแรกโอ้โห แต่ทีนี้ก็เก็บ เพื่อที่จะไปรับเขาคนนี้ครับ มาดูว่าไปถึงปุ๊บ เขาจะ <laughs> พร้อมหรือยังหรือว่าเราต้องรออีก <laughs> นี่ครับออกมาจากบ้านก็ไม่ไกลครับประมาณ2 กิโล1 กิโล กิโลกว่าไป นะ ก็จะถึงบ้านเขานะครับ นี่ครับผมก็ขับประมาณ40นะไม่เร็วไม่เร็ว เพราะว่ารถกินน้ำมันจัด เราต้องขับสักห้ามเกิน80นะครับ ถ้าเราขับห้ามเกิน80นี่ ไปกลับ200โลน้ำมันไม่ถึง500นะครับ เดี๋ยวรอชมครับว่าจะหมดน้ำมันถึง500ไหมวันนี้จะไปกลับ ประมาณ200โลครับตีไปกลับนะครับ ขาเดียว100กิโลครับ ไปกลับ200กิโลนะครับ นะครับ น่าจะต้องเอาไปเช็คระยะนะไอ้ตั้ง ที่เขาบอกว่าตั้งวาล์วแล้วก็ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็ อะไรนะไอ้เช็คหัวฉีดอะไรเช็คหัวเทียนนะครับ มันถึงจะประหยัดขึ้นนะครับเห็นเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะประหยัดจริงไหม แต่ก็เท่านี้ก็ถือว่าโอเคอยู่500ไปกับ200กิโลนะครับ200กิโล500น่าจะได้อยู่นะครับ <coughs> เอาโทรตามแล้ว ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยจะถึงแล้วเนี่ยจะโทรตามทำไม เดี๋ยวเราจะแอบถ่ายนะครับ ว่าเป็นใครนะครับ เลี้ยวซ้าย วันนี้ผมไป งานอะไรนะสีชมพู นะครับ ใส่ชุดสีแดงเนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ย งานสีชมพูเขาต้องใส่ชุดสีชมพูสิ <laughs> ใส่ชุดแดง ถึงแล้วครับ อ้าว ไม่เห็นคุณวะ ไปไหนกันหมด หาย เดี๋ยวเราดูครับ ตอนนี้เขาก็ออกจากบ้านแล้วนะครับ อะไร จะไปไหนครับ
ทำไม
แล้วพี่ได้ไปด้วยไหม เอา ไหนดูเอาอะไรไปบ้าง ฮะ วันนี้คุณจะไปไหนครับ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวอะไร
อุ้ยไม่ได้ถ่ายหน้า
ไม่ต้องเต่งหรอก
นุ่นถ่ายจริงไหมนี่ ฮะ
จริง
เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันแป๊บนะคะทุกคน นนท์เติมเท่าไหร่
500
ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะไปไหนกันทุกคน วันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะคะ น้ำมูกไหล
ถ่ายอะไร
ก็ถ่ายคนขับไง
ถ่ายหน้าตัวเอง
ไม่ถ่าย วันนี้เราจะไปที่ไหนกันก็รอติดตามชมนะคะทุกคน ตอนนี้แวะ ซื้อของกินก่อนค่ะ เอาให้ด้วยขวดหนึ่ง แล้วก็ซื้อกาแฟให้พี่นนท์รถดั้มซิ่งกันนะคะ กินอะไรเนี่ย บอส เดี๋ยวก็ซื้ออาหารไปให้ฮานะก่อนนะคะ
นี่นะคะ ยังจะตามมา เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันค่ะทุกคน
เดี๋ยวมารอชมคลิปหน้านะคะทุกคนว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ ตอนนี้เราต้องกินก่อนค่ะ อร่อยมาก กาแฟยามเช้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ทำอะไร